วิธีการใช้งานเครื่องรุ่นนี้กันนะครับ ตอนนี้เราประกอบใส่ เต้าลมตัวนี้นะครับ ใส่ฮีเตอร์ลมตัวนี้นะครับ แล้วก็ สายตัวนี้นะครับ ต่อใส่รูตรงนี้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ คือวิธีการประกอบเลยนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็รูตัวนี้นะครับ จะเป็นรูต่อสายกับปั๊มลมนะครับ เวลาเสียบปั๊มลมเข้าไปใช่ไหมครับ เสียบสายลมเข้าไปแล้วก็ รูดตัวนี้เข้าไปนะครับ คืออย่างนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ คืออัดลมนะครับ นี่เลยนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ส่วนวิธีการปรับระดับ วิธีการใช้งานนะครับ ปรับระดับให้ได้ตามขวดที่เราจะปิดใช่ไหมครับ จะมีที่ปรับด้านหลังเอ่อด้านบนนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าหมุนไปด้านขวานะครับ คือปรับระดับขึ้นนะครับ ตามขวดที่เราจะ ปิดใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าหมุนไปด้านซ้ายนะครับ คือปรับระดับลงนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวที่ล็อก ขวดนะครับ ให้อยู่จุดวางเป้าหมายที่เรา ปรับไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ คือล็อกล็อกขวดนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวปรับระดับ ต่ำสูงตามระดับขวดที่เราจะ ปิดหรือว่าตอกนะครับ นี่เลยนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ อธิบายวิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็ อธิบายอีกทีนะครับ ตัวนี้จะเป็นรู ต่อกับสายปั๊มลมนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นรูต่อ สายเข้ากับเครื่องเลยนะครับ เข้ากับลูกสูบเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็แค่นี้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ มีการปรับระดับ ขึ้นลงแค่นั้นเอง หมุนไปด้านขวาคือปรับขึ้น หมุนไปด้านซ้ายนะครับ คือปรับลงนะครับ ส่วนตัวนี้สองอันใช่ไหมครับ ปุ่มตัวนี้สองอันเป็นปุ่มปรับ แรงดันนะครับ คือถ้าหมุนไปด้านขวาจะเป็นหมุนอัดลมนะครับ คือการตอกช้าเร็วนะครับ ตัวนี้นะครับ สองอันนะครับ